อายุเท่าไหร่
ครับผม
อย่างพี่บอยอะค่ะ
ฮะ
40 แต่หน้า 30
อุ้ยจริงป่ะ
อย่างหนูอะ15 แต่หน้าไป 40แล้วค่ะ <laughs>
ไม่กล้าวัดเลยผมไม่กล้าวัดเลยแต่ว่าอันนี้เครื่อง Janus Pro ที่ว่าดีเนี่ยดียังไงเพราะว่ามันสามารถวิเคราะห์สภาพผิวหน้าของเรานะฮะตามสบายเลยครับผม
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ ขออนุญาตเป็นพรีเซนเตอร์
โดยการใช้แสงเนี่ยทั้งหมด
ค่ะ
3 ช่วงระยะด้วยกันนะก็มีแสงปกติ
ใช่ค่ะ ใช่
นะแล้วก็มีแสง polarized light นะครับแล้วก็แสง
ค่ะ
UV ซึ่ง
ใช่
แต่ละแสงเนี่ยก็จะวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผิวหน้าของเราต่างกันออกไป
ใช่ถูกต้องเรียกได้ว่าเครื่องนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่รู้ว่าผิวตัวเองไปติดสารสเตียรอยด์มาหรือเปล่าเครื่องนี้สามารถวิเคราะห์ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้
ถูกต้อง
ไม่มีค่าใช้จ่าย
จริงป่ะ
จริงค่ะ
ไปคุยข้างบนดีกว่า
เป็นการ GrandOpeningTHESEPHORACLINIC ค่ะเช็คสภาพผิวหน้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับผม ซึ่งปกติมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดว่าเดินไปที่คลินิกเนี่ยบอกว่าอยากเช็คสภาพผิวหน้าด้วยเครื่อง
ใช่ค่ะปกติ
Janus Pro เนี่ย
ใช่
เสียตังค์นะแต่วันนี้
แน่นอน ฟรี
ฟรีนะครับผม
ปรึกษาฟรีสแกนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฟรี ฟรี
ใช่
ฟรีนะครับผม
เรียกได้ว่านะคะสำหรับท่านใดนะคะที่รู้สึกว่าสวยแต่สวยไม่สุดสักทีมันทำไมเคยไหมคะ
คืออย่างนี้ ทำไมเราถึงต้องมีความจำเป็นต้องใช้เครื่อง Janus Pro ครับเพราะว่าการที่เราตรวจเช็คสภาพผิวหน้าแล้วเรารู้ว่าสรุปแล้วหน้าเราเนี่ยมีปัญหาตรงไหนเราจะได้แก้ให้ถูกจุด
ค่ะ ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าไปแบบเหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือว่าแบบว่างมเข็มในมหาสมุทร
ใช่ ใช่
แก้ไม่ถูกก็เสียตังค์ฟรีๆ
ใช่อย่างอาทิเช่นบางทีเราไม่ได้เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำแต่เราผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้นเราก็มัวแต่ไปริ้ว
ถูกต้อง
สิว
หรือบางทีไปซื้อครีมแพงๆแต่ว่าซื้อผิดสูตรซื้อผิดจุดอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะ
ใช่ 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 ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เลยนะคะเป็นงาน Grand Opening ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะตรวจเช็คนะคะผิวหน้าฟรีๆกับเครื่อง
ครับ
Janus Pro ของเราวันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเดินหาพี่ๆของเรากันได้เลย
ครับ ถูกต้องเดินเข้ามาได้เลยหรือถ้าใครสนใจตอนนี้พี่ๆยกมือเลยครับพี่ๆทีมขายของ
เพราะฉะนั้น ยกได้เลยค่ะ ยกได้เลยค่ะ
The Sephora ยกมือหน่อยฮะยกมือหน่อย
ถ้ายกช่วงนี้เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกับพี่บอยด้วย
ยก เดินเข้ามาคุยเดินเข้ามาในบูธได้เลยบอกอยากมาเช็คสภาพผิวหน้าได้เลย
ใช่ ใช่นะคะละค่ะแล้วก็มีอีกอย่างเนี่ยพี่บอยอย่างที่บอกว่าเรานะคะบางครั้งต้องการใช้หน้าอย่างเร่งด่วนอย่างพรุ่งนี้ค่ะวันนี้นอนดึกเหลือเกินแต่พรุ่งนี้ต้องมีถ่ายแล้วนะคะพี่บอยจะทำยังไง
อันนี้ ครับ ผมจะบอกว่าที่ผมพูดไม่ได้ ว่าเฉพาะจำเป็นเฉพาะคนที่ต้องออกกล้องหรือว่าคนที่แบบเป็นนักแสดงดาราไม่จำเป็นนะเดี๋ยวนี้คนทั่วไปอ่ะที่เดินเนี่ยที่ยืนอยู่ทุกคนทุกวันนี้เรื่องของการดูแลผิวหน้าหรือว่าการเข้ามาดูแลผิวหน้าที่คลินิกเสริมความงามเนี่ยเป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ ใช่
ต้องทำด้วยนะ
ต้อง ใช่
เนาะแบบประมาณว่าใครไม่ทำก็จะรู้สึกว่าแตกต่างเพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็นตัวนี้ค่ะ
นะครับ ถูกต้องคืออย่างนี้ผมจะบอกให้ฟังว่า บางทีเราทาครีมที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น day cream หรือ night cream เนี่ยไอ้พวกครีมพวกเนี้ยมันก็ดีไหมดีนะครับผมก็บอกว่าดีนะฮะแต่มันก็จะบำรุงเฉพาะผิวชั้นนอก
ใช่ ใช่
ที่หน้าของเรา
ถูกต้อง
มันก็ไม่ได้บำรุงลงไปล้ำลึกถึงชั้นข้างใน
อือหือ
ซึ่งที่นี่มีอะไรฮะ
มีค่ะกับเครื่องนะคะ Iconic ค่ะที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา
อันนี้คือยังไงครับน้องเตย
ตัวนี้นะคะ